มา สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับบ่าวรัฐอยู่คือเก่า มาครับพี่น้อง มื้อนี้มากินก้อยปลาเด้อครับพี่น้อง ต้มก็มีนี่พี่น้อง ต้มน้ำ ต้มซดน้ำแซ่บๆ เลยพี่น้อง มา มา ข้าวเหนียวเต็มๆ คือเก่า มาครับพี่น้อง บ่หลายจะห่างกับบ่าวรัฐ กิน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  บ่ได้กินดนเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ กินนำบ่าวรัฐ ผักหลายอย่างพี่น้อง ผักกาดหิน ตัว ไปเดิน รส ครับ เป็นน้ำ หวง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ครับ รส ก้อยปลานิล บีบมะนาวคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ อยากใส่มือเด้อพี่น้อง บ่ได้กินคนเดียว <laughs> ต้มใส่ผักอีเลิศเด้อพี่น้อง ต้มใส่ผักอีเลิศ แซ่บๆ หอมๆ สุดยอดเลย ฮ้อน <laughs> โอ้ย หมดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องครับ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพจพี่รักแฟนเพจเด้อครับ ยูทูบพี่รักกินแซ่บ ขอบคุณครับ